หรือเราจะใช้เสียงก็ได้ครับผมเสียง เสียงประมาณนี้ครับผมเสียง ถ้าถึงกันก็คือจะมีเสียงครับผม ถ้าไม่ถึงก็จะไม่มีเสียงออกมาครับ อ๋อถึงอยู่ครับผม ตอนแรกที่ผมประเมินผมเห็น ขึ้นคราบดำๆผมวัดดูแล้วครับถึงอยู่ครับ ที่ผมสงสัย ตอนเริ่มต้นนะครับที่เป็น สีน้ำเงินขาว แล้วที่ผิดปกติคือขึ้นสีดำครับผม กดกดเข้าไป แรงนิดนึงนะครับแล้วก็วัดวัดเทียบอีกกับฝั่งหนึ่งครับผม ใช้มิเตอร์ คูณหนึ่งครับผม ก็ zero โอห์มครับผม ให้อยู่ที่เลขศูนย์ครับผมปรับ ให้เข็มอยู่ที่เลขศูนย์ครับ จากนั้นก็ทำการวัด เราสงสัยแถบดำๆจุดไหนครับผม แล้วก็วัด เทียบ กันเข้าไปเลยครับผม จุด ขึ้นจุดดำจุดไหนก็วัดเทียบ สองฝั่งเลยครับ ครับถ้าถึงกัน ถึงกันก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะขึ้น จุดไหนขึ้นแถบดำๆมากๆสงสัยก็วัดดูเลยนะครับว่าถึงกันไหมครับ ของผมถึงกันอยู่ครับ ถ้าไม่ถึงกันเราก็ต้อง ใช้ขาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แหลมๆเล็กๆนะครับผม เสียบจิ้มเข้าไปครับผมแล้วก็บัดกรี ขาสองฝั่งครับให้ปิ้นถึงกันครับ การของผมที่กำลังทำอยู่ก็คือ อีกรอบนะครับ เข็มไมล์นี้ไม่ขึ้น วัดความเร็วไม่ขึ้น ความร้อนไม่ขึ้น เข็มน้ำมันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง ผมก็จะทำการบัดกรีย้ำปิ้นนะครับ บัดกรีย้ำปิ้นล้างปิ้น ด้วยน้ำยาทินเนอร์ให้สะอาดนะครับผม เห็นมองว่า เป็นคราบ หรือสงสัยตะกั่วจุดไหนก็บัดกรีย้ำเลยครับผม แต่ก่อนที่จะย้ำปิ้นนะครับผม เกือบลืมครับผม เราต้องคลายไฟคลายประจุนะครับ จาก ซี ฟิลเตอร์นี่ครับผม จาก คลายประจุ ซีกระป๋องอย่างนี้ก็คลายประจุออกนะครับ ก่อนที่จะย้ำปิ้น ใช้หลอดไฟนะครับ หลอดไฟร้อยวัตต์ต่อขั้วบวกลบ ขั้วบวกขั้วลบของ C คลายประจุออกได้เลยนะครับ ก็บัดกรีเลยครับผม บัดกรีแล้วแล้วก็ล้างด้วยน้ำยาทินเนอร์ครับผม ตอนล้างก็อย่าให้ไปโดนส่วนที่เป็นพลาสติก นะครับผม โดนได้ให้โดนน้อยที่สุดครับผม หรือไม่โดนได้ยิ่งดีครับผม ตำแหน่งที่เป็นพลาสติก ส่วนขาอุปกรณ์ก็ล้างได้เลยครับผม ล้างก็ให้ล้างทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ฝั่งนี้ไม่ได้บัดกรีนะครับ แต่ก็ล้างครับผม พอผมบัดกรี ย้ำปิ้นแล้ว ผมก็ล้าง ปิ้นด้วยทินเนอร์นะครับ ล้างปิ้นทำความสะอาดทั้งสองหน้าเลยครับ ด้วยทินเนอร์ ทีนี้ผมก็จะประกอบ เข้าไปคร่าวๆครับผมเพื่อทำการทดลอง ลงล็อก แล้วครับผม
มุ่นลีทีมาเหมาวัดนี่โอ้ยเบิดรถพอดี
ใส่เข็ม แต่ละจุดนะครับผม ก็จะไปทำการทดลองนะครับผม